บักซิดาไปใส่
ไปที่เมือง
ไปที่เมืองจะทำอะไร
เมียมีธุระที่เมือง
<laughs> ไปในเมืองจ้ะไปธุระ ในเมืองจ้ะอีก3 นาทีรถไฟมาจ้ะ ถ้าไปธุระจ้ะพากันไปรถไฟจ้ะบ่ไปกับรถ เพราะว่า ผมไม่มองจอดรถจ้ะในเมืองเนาะ
ยากนะบ้านนึงหาที่เมือง
ในเมืองไม่มีที่จอดรถด้วยยาก อันนี้รถไฟฝั่งโน้นมาละ ฝั่งของเราจะไม่มาฝั่งของเราอีก2 นาที นะ ฝั่งของเราอีก2 นาทีมา ไปแล้วฝั่งโน้น เดี๋ยวแต่ฝั่งของเรา โอ้ของเรามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปเฮ็ดธุระกันหน่อยจ้ะแล้วก็สิแวะหาซื้อของนิดหน่อยค่ะกลับบ้านละจ้ะฝนลิ้นพร้อมจ้ะมื้อนี้ ฝนเป็นลิ้นๆนะจ้ะ
โอ้ดอก
หนาวนิดหน่อยเนาะ
Ja, เอานิดเดียวฝนตกนิดเดียว
ฝนลิ้นจ้ะแล้วก็หนาวนิดหน่อยเย็นนิดหน่อยอะจ้ะ อากาศมันแปรปรวนดูอะจ้ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว <laughs> เดี๋ยวอากาศก็พอดีบ้างบ่พอดีบ้างไว้จ้ะ
บักษรารถไฟมาแล้ว
รถไฟมาแล้วจ้ะพุ่นน่ะ
คุณ
กำลังแล่นมา
15 นาทีอยู่ที่เมือง
ทางรถไฟไปเร็วพร้อมจ้ะ ไม่ต้องยุ่งยากก็จอดรถพร้อมจ้ะ มาแล้วมาแล้วจ้า
เออบักษราบักษราอันดัก
ทางรถไฟไม่ค่อยมีคนนะจ้ะร้องแรงร้องแรง ไม่มีคนเลย
ไม่นิดเดียวก่อน
มีคนนิดเดียว จอดป้ายนี่แหละจ้ะ
โอ้บันสวยที่โนเมีย
ถึงครึ่งทางแล้ว ฝนตกอาจจะแน่ไม่ค่อยเห็นดีๆ
Nächste Station: Lindenbaum. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
ถึงแล้วจ้ะถึงในเมืองแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดธุระก่อนจ้ะ คนหลายหลายจ้ะ ฮะ คนหลายหลายจ้ะพุ่นน่ะ แล้วก็เจ้าไปใส่กันกระดอกกระเดีย
อยู่ที่เมืองแล้วบักษรา
อันที่เมืองอาจจะท้ายแค่นี้อาจจะเพราะคนมันหลายจ้ะเดี๋ยวมีปัญหาจ้ะ เนาะบอกสิดา
เนี่ยบักษรา
เดี๋ยวเราไปทำธุระกันต่อ เฮ็ดธุระเสร็จแล้วจ้ะ แม่ก็เลยมาย่างนิดหน่อยจ้ะ เลยมาย่างเบิ่งกระเป๋าแม่จ้ะ กระเป๋า579 ยูโรจ้ะ ของแอร์เมสอะ งาม คุณจะให้เบิ่งกระเป๋าตังค์คนหลายจะไม่ค่อยได้ถ่ายไปไหนเลยจ้ะเด้อถ่ายได้น้อยอะจ้ะ เพราะคนหลายจ้ะให้แม่ที่เบิ่งกระเป๋าตังค์ก็ได้จ้ะ อันนี้ของอีหยัง นี่ของยบ ยบยบปติ189.95 เซนจ้ะ แต่แบบไม่ค่อยมากที่ห่อนี่ ไปเบิ่งยี่ห้อใหม่จ้ะ อันนี้อะไร นี่ก็ของยุบแบบนี้ไม่ชอบอ่ะ ไปดูฝั่งนู้นนะฝรั่ง ฝั่งนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อะไรแล้วของเกรซนี่ก็สวยนะ
Ja. Ja, is goed.
ไม่ชอบใบแบบเนี้ยชอบอีกแบบหนึ่ง
Ja, dan maar haar gaan
ดูแบบถือมีป่ะ คนหลายหลายจ้ะช่วงนี้ คนมาหาซื้อของหลาย นี่ก็สวยนะ
Ja, สวย
ถ้าแบบนี้ล่ะแบบนี้ก็ไม่ค่อยชอบสะพาย ถ้าแบบนี้เอาแบบเป็นเป้ดีกว่าไหม
<laughs>
ดูที่นู่นค่ะ คนหลายจ้ะมันเทื่อกระทายไม่ค่อยได้เลยค่ะเด้อ อันไหนคนหลายก็ทายยากนิดจักหน่อย มันยังไงเป้เห็นเป้แล้ว
บักซิดาบักซิดาอยาก
มันเอาไปดูเป้ด้วยนะเป้เห็นไหม
Ja. นะอยากแบบนี้ไหม
นายเป้เป้ ลูกสักอะ
อ่ารู้จัก
ลูกสัก อันนี้ไม่เอา
อ่าเฮียเล็กๆเออ
ไหนลูกสักดูข้างหลังนี่มีซิปไหม แหมแบบนี้ไม่เอาไม่ชอบ
ไม่มี
แบบนี้ไม่ชอบอ่ะ จะหาดูแบบใหม่
อ่าปัวปัว นี่ ไม่ชอบคนไทย
แบบนี้ก็ไม่ชอบไม่สวย
ครับผม
นี่ก็สวยนะ
นี่ Calvin Klein
โอ้นี่สวยนะโอ้ยนี่ถูก อันนี้99 ยูโรเอง90 เซนต์จ้ะ
<laughs>
ถ้าใบน้อยนี่นะฮักดี
Calvin Klein.
เครวิน
Ja, Calvin Klein.
อันเล็กเท่าไหร่129 ยูโร
น้องบักซิดา
ไปทางไหน อัน เฮ็ดธุระแล้วก็มาย่างหาเบิ่งของนิดหน่อยอ่ะจ้ะ อย่างน้อยสิมาเอากระเป๋าตังค์สักใบหนึ่งอ่ะจ้ะ เออนี่ก็งามเลยล่ะ ของทอมก็งามเลยเนี่ยทอมมี่ก็สวยนะ อ่ะฝรั่งไปใส่ละพูดฝรั่งพูดเหรอจ๊ะไป นี่กระเป๋าตังค์ทางนี้ กระเป๋าตังค์อยู่นี่นี่จ้ะแหวนเบิ่งกระเป๋าตังค์กัน นี่แหวนมาแบบใบสั้นๆนี่จ้ะ
แบบนี้คุณเอาเหรอ
แบบนี้มีแล้วจ้ะ แบบนี้มีแล้วอ่ะ
Ja, dann หาอีก
เดี๋ยวดูก่อน ดู
บักซิดา เอานี่ไหม
อันนี้อีกมีแล้ว
ไม่ได้เป็นเท่ากันไหม
เท่ากันอันนี้มีแล้วเห็นไหม อ่ะมีแล้วเหมือนกันเลย
มีแล้วเท่ากันนะ
อันนี้ไม่ชอบอันนี้กี่บาทดูดิ
ดูดิดูดิดูดิ
ไม่มีข้างในซิปแล้วมั้ง
เอามาเขียน อะไรสิบดูก่อน
อันนี้เคยซื้อแล้วอันนี้แหวนเคยซื้อเหรอจ้ะ50
อ่า
ยูโรบ่แพงจ้ะ นี่จะเห็นบ่49 ยูโร99 เซนต์จ้ะ1 เซนต์กับ50 ยูโรจ้ะ อันนี้แหวนมีแล้วจ้ะแหวนซื้อแล้ว แหวนอยากได้อีกแบบหนึ่ง
อันนี้มี อันนี้มีแล้ว
ดูฝั่งโน้นมีอะไร แบบไหนอะ อยากได้แบบที่แหวนไม่เคยมีอะจ้ะ
ยังมีเชียงไหมคนไทย
โอ้ยให้เมียสะพายสีเหลือง โอ้ปักสีดา
อะไรดี
สีเหลืองวะสันวะ เอาเป็นชุดเลยเหรอกระเป๋ากับสตังค์ด้วยเหรอ สีเหลืองโอ้ไม่เอาหรอก ทำไมไม่มีกระเป๋าที่เราชอบอ่ะ
ไม่เอาตะเพียน
โอ้ยขี้เหร่ให้ฟรียังไม่เอาเลย หัวเราะ ให้ฟรีไม่เอาเลยฉันไปดูใบสีส้มนี่นะ นั่นน่ะสีส้มเล็กๆน่ะอยากได้ป่ะ
สีส้มเล็กๆนี
สวยไหมอ่ะ
่
สวยไหม
โอเค
อุ้ยสวยนะไหนดูดิ
40 Euro Angebot
40 บาท40 ยูโรจะอังกะโบดจ้ะ ไอ้รถเขาลดราคาไหมจ้ะ แต่เป็นสีส้มนะโอ้ย
<laughs> บักซิดาทำเช็คกระเป๋าสีส้ม
เออสวยอยู่นะสีส้มจ้ะนี่อันนี้ยังส้มเลย
<laughs> บักซิดาบักซิดา
เอาสีส้มไหม
เห็น Angebot
มันลงราคาล่ะ อุ้ยสวยอ่ะ เอ็ดมักของยี่ห้อนี่จ้ะ มักแต่มันสวยจ้ะ
บักซิดาดูทุกอย่างอ่ะ
สวยไหม
สวยสวย ดูทุกอย่างอ่ะบักซิดา
ก็ดูที่เอานั่นแหละแต่มันไม่แบบนี้มันนิ่มไม่ชอบชอบแบบแข็งๆหน่อย
อีอย่างนี้ บักซิดาดูอะไรอีก
เออนี่สวยเอาอันนี้ดีกว่าไหมเนี่ยนี่สวย สวยไหม
โอเคพอดี
อยากได้ นี่79 ยูโร
79 ยูโร
อันนี้ถูกจ้ะ เพราะว่ากระเป๋ารุ่นนี้บ่แพงจ้ะ แหวนอยากได้รุ่นนี้จ้ะแหวนมากรุ่นนี้
<laughs>
เดี๋ยวเช็คก่อน
แต่ออกตึกยังใส่ข้างในออกตึกทีหลังอะ
เอาไปนี่แหละ
เอาไปนี่
สรุปแล้วใบนี้จ้ะ เดี๋ยวใส่กลับก่อน เอาไปนี่ เอาไปนี่ แล้วก็ใบกระเป๋าสตางค์
<laughs> สามอันกับบักซิดา
เอาสามใบนี่จ้ะ งามมาก เอาสามใบนี่แหละจ้ะ สวัสดีทุกคน
ติ๊กตอกติ๊กตอกคนไทยชื่ออะไร
ถึงบ้านแล้วจ้ะ
ชื่ออะไร
สวัสดีทุกคนยัง
สวัสดีครับแล้ว
ถึงบ้านแล้วจ้ะ ได้มาแล้วกระเป๋าที่เอา
ซื้อแล้วคนไทย
งามป่ะจ้ะ บ่แพงจ้ะค่ะเขาลดราคาเปอร์เซ็นต์ไหมจ้ะ ใบเนี่ยแค่80 ยูโรเองจ้ะ งาม งามจ้ะงามได้มาแล้ว
ซื้อแล้วนัมเบอร์หนึ่ง
<laughs> นี่จ้ะใบนี้ก็ได้มาแล้ว
<laughs>
นี่จ้ะ ใบนี้ก็บ่แพงจ้ะใบนี้ก็50 ยูโรจ้ะ เอ้ยใบนี้60 ยูโรจ้ะ ดีจ้ะดีงามจ้ะ แหวนมักใส่กระเป๋ายี่ห้อนี่จ้ะมันใส่สบายพายสบายจ้ะ ใส่ดีเอ้ยอิหยังนี่
มีอะไรกันไหม
กระดาษ
กระดาษ
นี่จ้ะ มีซองน้อยๆแล้วก็มีซิป แล้วก็มีซิปข้างในจ้ะ ก็พอดีเลยจ้ะ
ยังอีก
<laughs> ก็ได้กระเป๋าตังค์มานำจ้ะดิ
ปาด
ก็พอดีกระเป๋าตังค์ใส่ข้างในเนี่ยจ้ะนี่น้อยๆพอดีเลยจ้ะกับโทรศัพท์ ฝรั่งใจดีฝรั่งใจดี ฝรั่งเขาไปซื้ออันไปธุระในเมืองอ่ะจ้ะก็เลยไปซื้อไปธุระเสร็จแล้วก็เลยพากันไปซื้อของไปย่างเล่นหาซื้อ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไหมจ้ะพอดีไปเห็นกระเป๋าเขาลงราคา ดีๆจ้ะ
<laughs>
พอดีไปเห็นกระเป๋าเขาลงราคาพอดีอะจ้ะ กระเป๋าสตางค์กะ45 ยูโรจากกระเป๋าตังค์45 ยูโรงามจ้ะงาม ยี่ห้อดีๆจ้ะแหวนมากยี่ห้อนี่ อันเขาลงราคาไหมจ้ะ หนึ่งสองสามอย่างนี่ปกติมัน190 ยูโรอะจ้ะรวมเบิดน่ะแต่เขาลง25%น่ะจ้ะ แม่งเลยจ่ายไปแค่130กว่า นี่ข้างในกระเป๋า โอเคอยู่จ้ะ
คนไทยอ่ะลองเปอร์เซ็นต์ได้อ่ะ
ได้เปอร์เซ็นต์งามพร้อมจ้ะ
ไปเวลาถูก
ไปเวลาเขาลดเปอร์เซ็นต์พอดีข้างหลังกับพี่ซิบน้ำ ข้างหน้านี่กับพี่ซิบตีน้ำจ้ะ โอ้โหใหญ่กว้าง พอดีแหละ ได้มายังงามได้สามใบ ฮ่าฮ่าดีใจดีใจ
<laughs>
กระเป๋ากับนาฮักกระเป๋าตังค์นาฮักมาก พอดีเลยใส่ข้างใน
คู่อ่ะสามอัน
เป็นเราเรียกอะไรเป็นชุด
เป็นชุดอย่าว่าเมียชุด
ส่วนฝรั่งกับอะไรเกมสองอันแต่ว่าของฝรั่งไปซื้อมาเอื้อนจ้ะ เพราะว่ามันอยู่คนละร้านไหมจ้ะ มันอยู่คนละร้านก็เลยต้องไปซื้อมาอื่นของฝรั่ง มันนี่ก็เลยเอากระเป๋าของแหวนก่อน อันมันบ่แพงพร้อมจ้ะมันลงราคาแหวนก็เลยเอาจ้ะท่านบ่ลงราคาแหวนก็บ่ซื้อหรอกจ้ะมันแพง แต่แหวนมากระเป๋าดิจ้ะ หน้าฮักดิแหวนมา นี่สะพาย
เออ
สะพายจ้ะ
สวยขนาดนี้บักษดา สวยขนาดนี้สวยขนาดไหน
สวยฮะกระเป๋า
มันคนไทยได้กระเป๋า
นี่ สวยเห็นไหมเห็นไหมสะพายนี่ สวยจ้ะ แค่นี้จ้ะเป็น ถ้าว่าไปธุระก็เลยไ่เห็นกระเป๋าลงราคาดอกจ้ะ
อย่ามาไปธุระมาเห็น
ไม่ไปธุระเราก็ไม่เห็นกระเป๋ามันลงราคาเนาะ
อย่า แล้วมาได้ซื้อ
มันก็ไม่ได้ซื้อก็อดไง ส่วนบักซิดากะสิพาไปซื้อเกมมืออื่น
อย่าว่าบักษดา
ดีใจเนาะ
อย่า เมียได้กระเป๋าฝรั่งได้เกม
คนเดียว
เพื่อนแล้วเพื่อนแล้ว
คนเดียวเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
กระเป๋าของสอบเมีย
อย่า
เกมก็ของชอบผัว
อย่าบอลเมียแมนยู
แอนบอ ไม่อย่างนี้แค่นี้จ้ะ โอเคค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวให้บักซิดากินข้าวก่อนจ้ะมันนี่บักซิดากินนี่ยัง
<laughs> กินยัง
กินลาซานญ่า
มาดู ลาซานญ่ามีอะไรพิซซ่ามาดูมีอะไรวันนี้กิน
กินลาซานญ่านะมันนี่
ลาซานญ่าลาซานญ่าโอ้
ปากแตกคุณฝรั่งปากแตก ยังว่าหายอยู่
<laughs>
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนที่ดูคลิปคนไทยกับฝรั่ง
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปละไปช้อปปิ้งกับกระเป๋า
ไปไปไหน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 
ไปช้อปปิ้งกับกระเป๋าไงโอ้
รออยู่ที่บ้าน
ได้กระเป๋าใหม่ก็ไปลันลา
กลับบ้านแล้วคนไทยไม่มีช้อปปิ้งอีก
ได้กระเป๋าใหม่แล้วก็ไปลันลา
ลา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 
ลันลาลันลา แต่ไม่มีเงินใส่แล้ววะไม่มีเงินใส่ กระเป๋าตังค์เอาไหนต้องเอาเงินใส่ไหม
เอาเงินด้วย โอ้ก็
<laughs> ไปแล้วจ้า
ไปแล้วบ๊ายบายคนไทยไปแล้ว